สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน
บาจาซินเดอเบลล่า
ใช่แล้ววันนี้น้องฟาร่านะคะ มาออกอีเวนต์นั่นเอง
ใช่
งานใหญ่มากๆมากมากมาก
มากมาก มากมาย
อันนี้เป็นบรรยากาศงานนะคะ คนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ยังไม่เริ่มงาน
ใช่
อันนี้จะเป็นคลิปโปรโมทสินค้านะคะของบาจานั่นก็คือรองเท้านั่นเอง
กับพี่ซินเดอเรลล่าของเรานะคะ นี่เราก็เริ่มซ้อม blocking กันแล้วเนาะ
เป็นการซ้อม blocking ก่อนเดินจริงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่
นี่อ่ะ pose pose ก็แปะ pose นี่เราต้องรีบกลับมาแต่งหน้าทำผมแต่งตัวนะคะ
ใช่ไหมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมารอที่ backstage นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ระหว่างเราก็คือเต้นเวนดี้กัน
เต้นเดย์
แปลงร่างเวนดี้ มี backpack ด้วย
นี่
เริ่มเปิดงานที่
พี่เบลล่าของเราแน่นะคะ
หรือซินเดอเรลล่าอันนี้นะคะแขก
พี่นะ
ก็คือพี่นัทนิสามณีเลิศวรพงษ์นั่นเอง จะเป็นพี่ติชา The Face Thailand กันนะครับ
คนนี้ก็พี่ใช่แล้ว
จาก Dark Red Thailand จริตก็คือโอ้โหเล่นใหญ่เล่นวังมาก
กระโปรงสิบชั้นนะคะบอก
โหเตะกันเลยนะฮะ โอ้โหแต่ละคนนี่มาแล้ว
แต่ละคน มาแล้ว
เวนดี้
เวนเดย์น้อยของเรา
เวนดี้เวนดี้มาแล้ว
เวนเดย์ เวนเดย์ไฟเดย์ซี
เดินโจ๊ะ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 
โจโจโจ
นี่มี backpack มาด้วย
ใช่
backpack
เพิร์ส เพิร์สเดินกลา
คนเยอะมาก
คนเยอะมากค่ะ คู่แรกของเรามาแล้วค่ะ พี่เฟิร์สเข้าตังนะคะ
มันในธีมดำคู่กันเลย
ใช่
นี่ เทศชาติ
คนที่สองจุงดังค่ะ
อันนี้มาในธีมเทาๆแดงๆนะคะแดงไหนเอ่ย
แดงไหนก็ไม่รู้ คู่ที่สามซีนุนิว
พี่นุ่นนิวน่ารักมาก
ใช่น้องหวา
แต่ปุกปิกปุกปิกปุกปิกปุกใจ
น
นี่ เทศชาติ
อันนี้พี่รีนะคะ
พี่ลีถือปุ๊บปี๊ดมาเลย
หวานแมว
นี่นางแบบของเราก็คือสับมากสวยมาก อันนี้เป็นฟุกกะลอนนะคะ พี่ฟุกกะลอน
อันนี้ก็พี่เบลของเรานั่นเองนะคะ
ปิดจบโดยพี่เบลนั่นเองนะคะ
ซินเดอเรลล่า
รอบนี้แบบว่าซินเดอเรลล่าแบบแซ่บๆ
นี่อันนี้ก็เป็นดาราทั้งหลายแหล่ของเรานะคะ
ทั้งหลายแหล่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการ finale จบโชว์แล้วนะคะ จบด้วยเพลงเบลล่านี่
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมแล้วเราก็จะกลับไปที่โรงแรมกัน
ใช่ค่ะ
นี่ FC มาเราจะเป็น FC น้องฟาร่าเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ FC คนอื่นค่ะ
เอ้าจริงเหรอเอ้าโอเคหมดเวลาแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย